อันนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้เจอคนญี่ปุ่นนะครับ ฉันอยากได้ห้องน้ำแบบนี้ แบบนี้ก็คือแบบที่ผมชมไปใช่ไหมว่าห้องน้ำเขาสวย นี่นะครับ ห้องน้ำของเขานะครับ ห้องน้ำของน้องซายะนะครับ เด็กมัธยมปลายอายุ 17 ปีเด็กผู้หญิงด้วย เราก็คุยกันทุกอย่างครับ แม้กระทั่งเรื่องงานแต่งงแต่งงานอะไรก็ไม่รู้ อาหารทงอาหารไทย เอ้ย ต้นไม้ เกมนี้นะครับ คุณสามารถคุยภาษาไทยได้เลย ได้ ถึง ตัดต้นไม้แล้วหรือยัง เดี๋ยวมันจะคุยพิมพ์ออกมาต่อเป็นภาษาญี่ปุ่น ก็จะ แสดงว่าไม่ได้ตัดนั่นไง <laughs> เด็กผู้หญิงอายุ 17 โอ้โห เล่นแบบ เล่นเหมือนแบบเด็กอายุประมาณแบบเท่าไหร่ดีวะ สักสิบนิดนิดอ่ะ เขาเล่นแบบ <laughs> เขาเล่นแบบเด็กเด็กอ่ะ อยากมาประเทศไทยก็มาเลย เอ้า เราจะพิมพ์ว่าอะไร รออ่านอยู่ มันใช้เหมือนแบบ Google Translate อะ Google ไอ้โปรแกรมแปลออนไลน์ของ Google อะ ต้องพิมพ์แบบตามหลักภาษาไทยเลยนะ บ้านในเกมของคนอยู่ที่ไหน Follow me follow me ตามมา <laughs> บ้านกูอยู่ไหนวะ บ้านอ่ะ ตอนนี้บ้านผมแม่งอยู่ไหนเนี่ย บ้าน ชิบหาย บ้านอยู่ฝั่งไหนวะ <laughs> บ้านอยู่ฝั่งไหน โอ้ครับ สกูตเตอร์ครับ เราเนี่ยก้งกิ้งก้งกิ้งบนจักรยาน ผมย้ายกลับมาเซิร์ฟ เอเชียนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟ อันเดิม อันเดิมผมแบบเจอคน roleplay แม่งบ่อยมากแบบผมแม่งโคตรไม่อยากเล่นเลยอะแต่พอแบบเซิร์ฟนี้คือแบบเขาเล่นแบบเล่นอะเหมือนคนเล่นทั่วไปอะอึ้งเลยเจอบ้านใหญ่เข้าไปเอาวะเพื่อนมันลดให้ต้นเดียวอะเหรอถามจริงอ๋อทุกต้นทุกต้น <laughs> นึกว่าแบบลดต้นเดียว คนที่เล่นในเซิร์ฟเอเชียนะครับ ก็จะมีคนเกาหลี คนญี่ปุ่น คนจีนน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนญี่ปุ่น เพราะคนญี่ปุ่นเขาบอกมันเกม อะไรนะ Animal Cotting Cotter สักอย่างเนี่ย ที่มันเป็นเกม คือเนี้ย เอาง่ายๆใครอยาก ได้แฟนในเกมชีวิตจริงนี่ก็เกมนี้เลยนะ <laughs> ต่อให้คุณแบบไม่สามารถพิมพ์เกาหลีได้พิมพ์ญี่ปุ่นได้ หรือพิมพ์อังกฤษก็ไม่ได้ขอแค่พิมพ์ภาษาไทย และ เขียนคำอ่านคำ ถ้ามันตรงๆอ่ะ มันก็จะแปลได้หมดเลยแล้วบ้านผมทั้งคนลงไม่มีเลยเลย เซิร์ฟไอซีเพราะผมไม่เคยได้ตู้เนี่ยตอนนี้แม่งมาได้โอ้โหโคตรดีอ่ะอย่างสวยอ่ะ ปิดไฟก็สวยเปิดไฟก็สวย มาดู ห้องนอนฉันสิ ชวนสาวเข้าห้องนอนว่ะ อ้าวชิบหาย ไม่ <laughs> เปิดห้องนอนชวนสาวเข้าห้องนอนนี่ห้องนอน แม่งมีรูด้วยเมื่อวานผมแบบ what เดินเข้ามาได้เฉย เอาว่ะสาวมานอนที่บ้านผมนอนเลยนี่นอนเลยนอนแบบหล่อๆงอ <laughs> มีสาวมานอนบ้านว่ะ คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่มานอนที่บ้าน อะไรคือดีที่นอนดีอะเหรอ ตบมือให้เย้ <laughs> ทำไอคอนเขินอายโอเค นั่นไงเข้าไปไม่มี <laughs> เข้าไปไม่มีเฮ้ยออกได้ด้วยอ่ะนึกว่าใช้ตัวบังได้อ๋อ เอาเงียบเลยไม่ได้พิมพ์ต่อเลยเอา ขังและล็อก <laughs> เฮ้ยเออใช่บ้านผมแม่ง ทำไมตัวซึมเข้ามาครึ่งกำแพง <laughs> เจอบั๊กประตูจะรั่ว <laughs> บั๊กประตู ไง น่ารัก หูเอวอ่ะอยากได้มั้ง <laughs> อยากได้หูเอวบ้าง มันยังไม่เคยเจอนะหูเอวน่ะ ไงบ้านใหม่ผมแบบโคตรฮาโลฮาลาฮาลูมาก มาบ้านแล้วก็ต้อง หยิบ <laughs> จริงๆตรงนี้ผมปูเป็นพื้นหญ้าหมดเลยนะ เพียงแค่ว่าตอนนี้มันหิมะตกมันก็เลยแบบดูไม่รู้เรื่อง อ้าวหายไปไหน ยืนนิ่งๆอ่านไม่ออก ฉันอยากจะสร้างห้องบน ชั้น2เร็วๆนี้เหมือนกัน คุณยังไม่มี บันไดหรือ บันไดเขียนงี้ปะวะ <laughs> บันได จำไม่ได้ละ ไม่ได้เขียนคำว่าบันไดนาน บันไดอะ เพียงแค่มีบันไดก็สร้างบ้านชั้น2ได้ อันนี้เด็กเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ ก็ประมาณเลเวลพอๆผมอะ ผมเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ๋อ บันไดบ้านสั้น ทำ quest ไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ก็ได้เอง ผมชอบแม่งโปรแกรมแปลแม่งคือแบบดีมากเลย ไม่ต้องมานั่งแบบคิดว่าจะพิมพ์อะไรดีนะ พิมพ์ไทยแม่งไปเลย ทับศัพท์ <laughs> ตอนนี้ผมเวลที่เท่าไหร่12เอง อันเก่าผมเลเวลแบบจะ27แล้ว แต่ผมเบื่อคนแม่งเล่น roleplay กัน เล่น roleplay เล่น FiveM โน่นมันเล่นมาวะ Heartopia ไม่เข้าใจ จงทำอย่างเต็มที่ ยกนิ้วให้ แต่ เนี่ย เห็นไหมหูเอวอ่ะ โอ้โห ผมอยากได้มากกว่า ผมไม่มีอ่ะ โคตรเฟี้ยวเลย น่ารักมาก ฉันชอบหู เอว ของคุณ ประเทศไทยไม่มีหรอกหิมะ พวกเรามีแต่ ฤดูร้อน <laughs> ไม่มีมาพวกเรามีแต่ฤดูร้อน อ๋อ หูฟังใช่ไหม หูฟังแบบเอวอะเนาะ ใช่ ร้อน ทุก ฤดู แม้ แต่ ฤดูหนาว ก็ร้อน เนี่ยแหละความจริงที่คนญี่ปุ่นควรรู้เว้ย ประเทศไทยแม่งร้อนทุกฤดู ใช่ ตบมือให้ แต่เก่ง วันที่เท่าไหร่วะ18ที่ผ่านมาใช่ปะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ18มันเป็นวันกินไอติมแทนข้าวเช้าของญี่ปุ่น 18กพเป็นวันกินไอศกรีม แทน ข้าวเช้า ของญี่ปุ่น ของ ญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> ใครก็มาโทรอะไรเยอะแยะวะ ไม่ เอ้ยทำไมไม่ดีนี่มันดังเลยนะ ชิบหายละ ฉัน อ่านข่าวเจอน่ะ ผมอ่านข่าวเจอมาเว้ยมันคือวันที่18ต้นกำเนิดมันคืออเมริกามันเป็นช่วง หิมะตกแม่คนหนึ่งเขาไม่อยากให้แบบ ลูกนั่งอยู่บ้านแบบเฉา และข้าวเช้า ก็ เปลี่ยนมาเป็นไอติมเพื่อความสนุกสนานของลูกๆแล้วพอลูกๆถ้าคุณกินไอติมคุณจะหนาวอืม อืม ฉันจะ ดื่ม โกโก้ร้อน ตาม แล้วหลังจากนั้นอ่ะพวกลูกๆอ่ะก็จะเอาคนไปบอกคนนอกแล้วแม่งก็เก ลุกลามใหญ่โตกลายเป็นแบบ ประเพณีไปอย่างหนึ่งเป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งแล้วคนญี่ปุ่นมันก็มาทำตามก็คือ วันที่18กุมภาของทุกปีจะเป็นวันกินไอติมแทนข้าวตอนเช้า ประมาณนี้ อาหารญี่ปุ่น ฤดูหนาว มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าหม้อ กินหม้อ <laughs> ไอ้นี่ผมไม่รู้แม่งจะแปลตรงป่ะนะแต่คือแบบโอ้ถ้าแม่งปั่นเลยเนี่ยกินหม้อ <laughs> เนื้อสัตว์แล้วหม้ออ๋อไอเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ เออที่คนจีนหนังจีนมันชอบพูดบ่อยๆมันคืออะไรวะ มันไม่ใช่สุกี้อ่ะแม่งคือ ใส่ส่วนผสมแล้วคุณชอบลงไปแล้วก็อร่อยได้เลย จุดไฟไหม จุด <laughs> จุดไฟไหม อบอุ่นแล้วก็อร่อย ใส่หมู ฉันชอบหมู แล้วทำไมตัวมันมีอะไรวิ่ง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 ขึ้นมาเนี่ย เดิมทีมันมีไหม ไม่รู้หิวไหม ร่างกายฉันอบอุ่น อ๋อ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ อบอุ่นอะ ปิ้ว โอเคนะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ น้องสายาเขาแบบเด็กผู้หญิง ก็คิดว่าจะผู้หญิงอะนะ ตามที่เขาบอกอะ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็เด็กผู้ชายอะ <laughs> ที่บ้านผมนะ ที่บ้านผม เราใส่เนื้อหมูขนมปัง บางทีไอ้คำแปลญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเปลี่ยน จากเธอเป็นนายอะไรอย่างงี้ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว โดยเฉพาะ Google <laughs> ดี